สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ซันดี้ก็ยังอยู่ในจังหวัดระยองนะคะกับช่วงเวลาดีๆกับรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตค่ะเรียกว่าวันนี้นะคะซันดี้ก็จะพาคุณผู้ชมนะคะมาพบกับอีกบุคคลอีกท่านหนึ่งนะคะซึ่งเรียกว่าอาจารย์โชคดีแซ่เฮียบเนี่ยนะคะก็ได้ดูแลในส่วนของบุคคล ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเดี๋ยวซันดี้จะแนะนำนะคะให้คุณผู้ชมรู้จักบุคคลอีกท่านหนึ่งนะคะเกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ยสามารถพลิกชีวิตบุคคลท่านนี้ได้อย่างไรค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อดานิตาพานิชรุ่งระวีค่ะ ชื่อเล่นชื่อแหมวค่ะ
คุณแหมว
ค่ะ
อ๋อคุณแหมวนะคะ
ค่ะ
คุณแหมวคะต้องถามก่อนค่ะว่าก่อนหน้านี้ค่ะมีความเชื่อยังไงในเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ยเพราะว่าฮวงจุ้ยเนี่ยเท่าที่เรารู้กันดีเนี่ยจะเป็นในส่วนของคนจีน
ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้เราคนไทยคิดยังไงบ้างคะ
ชอบค่ะ ชอบมีที่ไหนก็มีที่ไหนก็ติดตาม เพราะที่แรกก็ฟังจากวิทยุก่อน พออาจารย์เขาพูดก็เลยติดต่อให้อาจารย์มาดู
ค่ะ
แล้วก็เลยพอมาดูอาจารย์ก็มาดูว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้เราก็ทำตามอาจารย์
อ้าวย้อนนิดนึงค่ะก่อนที่จะเรียกอาจารย์โชคดีมาดูที่บ้านเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ส่วนตัวแล้วคิดยังไงบ้างคะว่าอาจารย์โชคดีจะสามารถพลิกชีวิตเราได้
ใช่ค่ะ ก่อนนั้นมีรถคันเดียว มีรถคันเดียว
อืม
เดี๋ยวนี้มีมีกี่คันนะห้าคันค่ะ
ห้าคัน
ค่ะ
เมื่อก่อนนี้เป็นยังไงบ้างคะไหนเล่าให้ฟังบ้างสิคะ
เมื่อก่อนก็
ทำอะไรบ้างคะ
เมื่อก่อนก็ก็ทำนาอะไรเงี้ยแล้วก็มาค้าขายก็ซื้อรถได้คันหนึ่งแต่มันก็ไม่ดีเท่าไหร่เนาะแต่พอมาทำฮวงจุ้ยมันก็ถามว่าดีไหมมันก็ดีเพราะว่ามันเหมือนเงินมันลื่นอะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม
มันบอกไม่ถูก
อะไรที่เป็นตัววัดว่าเอ้ยพอตั้งแต่พออาจารย์โชคดีมาเปลี่ยนฮวงจุ้ยบ้านแล้วมันดีอะไรที่มันเห็นชัดเจนบ้างคะอย่างเช่น
อ๋อชัดเจนอย่างเช่น
ค่ะ
หนึ่งแฟน
ค่ะ
ทีแรกแฟนไม่เชื่อเลยไม่ชอบไม่ชอบเลยทำอะไรก็ขัดพอทำมาทำมาเขาก็บอกว่าเออเออเฮ้ยมันดีเว้ย
อืม
แบบไงอะทีแรกเงินมันก็เข้าไม่ดีพอทำมาทำมาแฟนก็บอกเออเฮ้ยเงินเข้าดีว่าตัวเองแต่พูดกันแค่สองคนเนาะเขาก็เลยบอกว่าอืมทำดูทีนี้พอมาทำไม่เคยขัดเลย
ค่ะ อ๋อ
ไม่เคยขัดเลยทีแรกอุ้ยขัด
แล้วระยะเวลาในการที่บอกว่าเห็นผลชัดเจนว่าพอเปลี่ยนฮวงจุ้ยแล้วมันเงินที่บอกว่ามันไม่เคยขัดเนี่ยมันนานไหมคะกว่าจะ
ก็ไม่นาน
ไหลลื่น ประมาณระยะเวลา
พอเราทำเสร็จ
ค่ะ
พอเราทำเสร็จมันก็ค่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแต่พอทำไป มันก็ดีอ่ะดีบอกไม่ถูกอ่ะต้อง
ค่ะ
ทุกคนต้องสัมผัสเอง
เอาอย่างนี้ดีเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะแหมให้คุณแหมวพาไปดูในบ้านดีกว่าว่าที่บอกว่าเปลี่ยนเนี่ยมีจุดไหนที่เปลี่ยนแล้วบอกว่ามันดีบ้างแล้วมันเป็นยังไงบ้างดีกว่าให้คุณผู้ชมดูว่าที่ที่บางคนบางท่านคิดว่าดูฮวงจุ้ยต้องรื้อต้องทุบต้องย้ายออก
ค่ะ ไม่ต้องรื้อไม่ต้องรื้อเลย
บ้านนี้เป็นยังไงคะต้องรื้อต้องทุบต้องเปลี่ยน
ก็ ไม่ต้องรื้อคือคืออาจารย์จะบอกแค่แก้โอ้ยถ้ารื้อรื้อไม่ไหวบางคนคนทำไม่มีตังค์ล่ะจะเอาไหนมารื้ออ่ะ
อืมนั่นน่ะสิ
ใช่ป่ะ
อ่ะมาเริ่มกันดีกว่าตั้งแต่เข้ามาที่บ้านค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เห็นจุดแรกเลย
เห็นจุดแรกก็คือทำธรณีประตู
ค่ะ
คือ สูงห้าฟ้างสิบ
อือฮึอันนี้คือตามทำตามแบบที่อาจารย์บอก
อืม ให้อาจารย์บอก
ค่ะ
แล้วประตู
อือฮึ
ขอให้เปิดเข้า
ต้องเปิดเข้าแบบนี้
ค่ะเปิดเข้าแบบนี้
นะคะก็คือเวลาเข้าบ้านเราก็เปิดประตูเข้า
ค่ะเปิดประตูเข้า
อืมอ่ะเชิญค่ะ
ค่ะ แล้วก็
ต่อมาแล้วด้านนี้ล่ะคะเห็นว่ามีไม้อยู่อันนี้คืออะไรคะ
อ๋อด้านนี้ทีแรก ทำหน้าต่างไว้
ค่ะ
แล้วอาจารย์บอกว่ามันเหมือน มันเหมือนประตูอาจารย์ก็เลยให้เอาขึ้นมาสัก
ค่ะ
เอ่อสิบสองฟุตเท่าไม้บรรทัด ก็เลยกั้นขึ้นมา
อ๋อ คือมันเหมือนเป็นประตูด้านข้างซึ่งอาจารย์บอกว่าถ้ามีประตูข้างมันจะไม่ดีใช่ไหมแล้วอันนี้ไม่ต้องรื้อประตูออก
ค่ะ ไม่ดี ค่ะ ไม่ต้องรื้อแค่เพียงละแปะขึ้นมา
เอาแค่ไม้มาแปะขึ้นมาแค่นั้น
จบ ค่ะคือจบจบเลย
จบเลยโอ้โหไม่ต้อง
ไม่ต้องแก้ไม่ต้องรื้อ
ไม่ต้องรื้อ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ไล่มาค่ะอันนี้
ได้มา
เห็นโอ้โหถ้ามองตรงเข้าไปนะคะ จะเป็นทาง
ระวังตกนะระวังตกนะเออเพราะว่ามันจะมี step
ระวังนะคะ <laughs> อ่ะ เป็นใช่ไหมคะสเต็ป
ค่ะ step ห้า step คือห้าเซน
ค่ะ
ปะผ่านไปอีกหน่อยก็ห้าเซน
อืม
ค่ะ
ห้าเซน
ห้าเซน
นี่ก็คือจะไล่ลงไปทีละห้าเซนแล้วความยาวตรงนี้ล่ะคะ
ค่ะ ค่ะ ไม่เกี่ยวคือเราจะทำแค่ไหนก็ได้แล้วแต่เรา
อ๋อแล้วแต่ อ๋อแต่ว่าไอ้ตรงนี้ต้องปรับห้าเซนคือเล่นระดับไป
ห้า ค่ะเล่นระดับห้าเซนค่ะ
นะคะโอ้อันนี้หนึ่งสองสามสี่
ค่ะ
แล้วก็ไปนู่นอีกห้าโอ้โห
ห้า
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะแปลกมากเลยบ้านนี้ คือยาวเรียกว่าลึกดีกว่าลึกแล้วก็เป็นระดับอันนี้ค่ะ
ค่ะลึก ค่ะ คือ
ทำไมต้องปิดตรงแค่ช่วงนี้ล่ะคะ
ปิดคือบันได ขึ้นแล้วแต่นะ
ค่ะ
คือห้ามมีรูมีรูเหมือนมีรูรั่วมีรูรั่วเงินที่เราทำมามันจะรั่วไหลถ้าเราสังเกตตัวเราเองนะ
ค่ะ
เออทำไมเดือนนี้แรงเงินไม่ค่อยเหลือ
ค่ะ
เรา ลองทำบันไดดูเออ
อืม
แรงเงินมันเหลือเราก็ ปิดเลยไม่ให้มีรูรั่วเลยสักอันนึงนะแม้แต่เนี่ย
ค่ะ อ๋อหมายถึงแค่เฉพาะทางขึ้นใช่ไหมคะ
แบบนี้ก็ไม่ให้มี ค่ะทางขึ้นนี่ห้ามมีรูรั่ว
อ๋อไอ้ตรงนี้ถ้ามันโบทุกบ้านบางทีมันโบใช่ไหมคะ
โบ
อ๋ออันนี้ก็ปิด
บางคนทำมีแต่ลูกบันไดแต่ไม่มีปิด
โอ้ อ๋อก็ต้องปิดเฉพาะทางขึ้น
ต้องปิด ค่ะ
อ๋อ โอ้โหอย่างนี้หนูต้องไม่ต้องปิดทั้งบ้านเลยนะเนี่ย <laughs> อ้าวอันนี้คืออะไรคะเนี่ยเห็นตู้วางเรียงอย่างนี้เลยคือยังไงคะคุณแมวคะ
อัน นี้ คือ คือถ้าบ้านมันโล่งเนาะ
ค่ะ
บ้านมันโล่งก็ว่าเอ๊ะทำไมเงินเข้าดีจัง
ค่ะ
แต่ทำไมถึงไม่เหลือ
อ๋อเงินเข้าแล้วแต่เงินไม่เก็บไม่มีเก็บ
ไม่เก็บไม่มีเก็บ
ค่ะ
คือมีเก็บแต่มันน้อยมันเคยปกติมันเคยเยอะ
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้เลยก็เลย ซื้อตู้มากั้นแต่ตู้ต้องสูงอย่างน้อย เมตรยี่สิบเซน
อ๋ออาจารย์บอกไว้
อาจารย์บอกไว้ว่า
ค่ะ
ต้องเมตรยี่สิบเซนแล้วห้ามมีรูโหว่ข้างล่าง
หมายถึงตู้ต้องชิดพื้น
ต้องชิดพื้น
ทั้งหมด
ทั้งหมด
อืม
ถ้ามีรูรั่วอาจารย์บอก
ก็เลยกั้นแบบทำไมต้องเป็นวกล่ะคะทำไม
ค่ะ คือ คือเราจะเอาความลึกคือวก
ค่ะ
มุดอะเราเดินตรงเนี่ยมาได้แค่ อ่ะสมมติยี่สิบถ้าเรากั้นเนี่ยเนี่ยลองนับดิกี่เมตรแล้วอันนี้กี่เมตรมันได้ไป
ค่ะ อ๋อ มา วัดให้ได้โอ้โห
วัดให้ได้ คือถ้าสมมติว่าเราอ่ะบ้านเราได้แค่สิบห้าเมตรนะอ่ะตู้นี่สามเมตรครึ่งแล้วอันนี้เมตรครึ่งก็สามเมตรนับอันนี้อีกเมตรครึ่งเนี่ยเราไปหกเมตรแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ หกเมตร
และอันนี้มาอีก
ถ้ามากั้นอีกตรงนี้นิดนึงมันก็จะได้
ค่ะ ก็ได้อีกอ่ะหกเมตรสมมติว่าเราได้ไปอันนู้นหกนะอันนั้นอันนั้นที่เราได้มาสิบห้าอันนั้นหกเป็นยี่สิบเอ็ดนะและอันนี้อีกหกอ่ะ
อืม ค่ะ อือฮึ
ยี่สิบเอ็ดเป็นยี่สิบเจ็ดเมตรละ
อืม ยี่สิบเจ็ดเมตรแล้ว
ยี่สิบเจ็ดอ่ะไปนู่นอีกอ่ะ
อ๋อเป็นสามสิบ
ก็เป็นสามสิบกว่าเมตรใช่ไหมเพราะว่าบ้านคนที่ว่าทำน้อยๆอาจารย์บอกว่าบ้านอะถ้าไม่ได้สิบห้าเมตร ไม่ได้สิบห้าเมตรหรือสิบสามเมตรอะเก็บเงินไม่อยู่
อืม
เราก็ใช้ตู้แบบเนี้ยทำเอาโดยที่เราไม่ต้องทุบบ้านไม่ต้องรื้อบ้าน
โอ้แค่เอาตู้มาวางอะ
เนี่ย เนี่ยแค่เฉพาะตู้กั้น แค่เฉพาะตู้กั้นใช้ได้เลย
แค่นั้นเอง
ได้เลย
โอ้
แล้วมีอีกอย่างหนึ่งคือ
ค่ะ
มี ถ้าเรามีแฟนเราอยากให้แฟนใหญ่ให้ตัวเราใหญ่ กั้นอีกอย่างแต่อันเนี้ยคือผู้หญิงใหญ่
โอ้โหขนลุกเลยอ่ะ
ถ้า มันมีอาจารย์เรียกว่า
ค่ะ
อาจารย์เรียกว่า ทางงูเขียว
ทางงู
ทางงูเขียวกับทาง
ค่ะ
ทางอะไรนะอีกอย่างอะลืม
อือฮึ ค่ะคือหมายถึงว่าถ้าอยากให้ผู้หญิงใหญ่
ค่ะ
ก็คือต้องทำให้เป็นคดเคี้ยวเหมือนงูใช่ไหมคะ
คือถ้าผู้หญิงใหญ่
ค่ะ
เราต้องกั้นอีกฝั่งมามันจะมีเป็นเป็น ต้องดูในหนังสืออาจารย์จะแจกทุกคน
อ๋อ
เวลาดู
อ่ะอันนี้พอเลี้ยวคดเข้ามาแล้วโอ้โหนี่กว้างยาวไปเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะตรงนั้นห้องครัวก็ยังจะเป็นเล่นระดับอยู่
ค่ะ
นะคะแล้วก็สังเกตเมื่อกี้ห้องน้ำที่หนูเข้าไปค่ะคุณแหมวค่ะคือทำไมห้องน้ำมันลึก
ค่ะ ห้องน้ำต้องได้ถ้าทิศเหนือต้องได้สิบสองเซน
ค่ะ อ๋อ
ถ้าทิศธรรมดาต้องได้ เออสิบเซนแต่อันนี้ช่างเขาทำมากไปหน่อยก็เลยแต่เงินมันจะได้ไม่ไม่เสมอเงินมันจะมาไม่เสมอคือแต่อันนี้ถ้าได้มันจะได้ก้อนใหญ่เลย
ค่ะ อืม ไม่เสมอแต่ก้อนใหญ่ถ้าได้งั้นก็เอาก้อนใหญ่
ก้อนใหญ่แล้วมัน มัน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 ได้ก้อนใหญ่เลยแต่ว่ามันจะไม่ลื่นเหมือนเสมอภาคคือได้ทุกวันทุกวันทุกวันใช่ปะเต็บอีก
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น step สุดท้ายที่เป็นห้าชั้นอันนี้ก็คือในส่วนของห้องครัว
ห้า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
เอาถามคุณแหมวดีกว่าว่าทั้งหมดที่ทำมาค่ะ เมื่อก่อนกับตอนนี้ความแตกต่างชัดเจนไหมคะ
ชัดเจนมาก คนละขนลุก
โอ้โหขนลุกเลยอ่ะ
ชัดเจน ชัดเจนมาก
ค่ะ
ขนลุก
เล่านิดนึงได้ไหมคะว่ามันแย่ขนาดไหนแล้วตอนนี้มันมันเทียบกันยังไงได้ที่บอกว่า
ก่อนนั้นเหรอก่อนนั้นน่ะทำอะไรมันก็ยากทำเงินก็ยากมีรถแค่คันเดียว
มันชัดเจนค่ะ ถามนิดนึงว่าทำธุรกิจอะไรคะ
ค้าขายค่ะ
ค้าขายขายอะไรอยู่คะ
ค่ะ ขายผักที่ตลาดสตาร์
ขายผัก อ๋อขายผักที่ตลาดสตาร์ตรงระยอง
ค่ะ
ค่ะ
ก็ทีแรกก็มีรถคันเดียวเดี๋ยวนี้มีห้าคัน
ค่ะ
ห้าคันมีรถสิบล้ออีกคันหนึ่งหกคัน
มีสิบล้อเลยเหรอคะเนี่ยตอนแรกที่บอกมีรถคันเดียวขายผักนี่รถกระบะใช่ไหมคะ
รถกระบะ
กระบะขายผักธรรมดา ตอนนี้มีรถห้าคันสิบล้อเลยเหรอคะเนี่ยโหเล่นสิบล้อขายผักเลยอ่ะ
สิบล้ออีกคันหนึ่ง
ค่ะระยะเวลาตอนนั้นกับตอนนี้มานานหรือยังคะ
ประมาณห้าปีค่ะ
ห้าปีแต่ก็คืออาจารย์
แค่ปีแรกเราก็รู้แล้ว
แค่ปีแรกเองเหรอคะ
ปีแรกก็รู้แล้ว
อะไรที่เปลี่ยนอย่างแรกเลยคะ
เปลี่ยนอย่างแรกเหรอ
อย่างแรกที่เปลี่ยนเลย
คือเปลี่ยนอย่างแรกนะเงินมันเข้ามาแล้วในใจเราอะเราบอกใครไม่ได้เนาะ
ค่ะ
คนทุกคนมีตังค์จะไม่บอกใคร
อืม
ก็โอ้โห มันเข้าอุ้ยทำไมเราเก็บตังค์ได้เยอะว่าปีนี้
อ
ใช่ปะก็โอ้โหมันได้เยอะว่าอะไรเงี้ยแต่
ื ม ค่ะ
คนทุกคนถ้าลองทำฮวงจุ้ยแล้วจะรู้
อืม
บอกใครไม่ได้เดี๋ยวก็หาว่ารู้กันงั้นนี้แต่ต้องทำด้วยตัวเอง
ค่ะ อืม
เพราะว่าไม่โกหก
ถาม ถามคุณแมวก่อนว่ารู้จักอาจารย์เป็นการส่วนตัวไหม
ไม่รู้จักฟังจากวิทยุ
แล้วคิดว่าผู้ชายคนนี้สามารถพลิกชีวิตเราได้จริงๆเหรอคะ
ก็ลองโทรให้มาดูไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อแต่ก็เลยเอามาลองแก้ดู
อืม
เอามาแก้ดูเออมันดีว่าแต่คนทุกคนเขาไม่เชื่อเขาไม่เชื่อลองมาทำดูมันดีจริงๆนะ
อืม
ไม่โกหกนะไม่ได้เตรียมกับอาจารย์นะเพราะอาจารย์เขาอยู่นู้นไม่เตรียมกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ถามว่าดีไหมดี
ดีกับตัวเอง
ทำเหอะ
อืม
ทำเหอะ ถ้าหนูชื่ออะไรเนาะ
หนูชื่อแซนดี้ค่ะ
แซนดี้ถ้าบ้านหนูมีหนูทำเหอะ เชื่อ
อืม
ไม่โกหก
ค่ะ นั้นเดี๋ยวเราไปข้างหน้ากันดีกว่าหนูเห็นหิ้งพระที่นี่ใหญ่มากและสวยงามมากๆคุณผู้ชมอยากนำเสนอเลยว่าอาจารย์เคยพูดเสมอว่าพระเนี่ย
ค่ะ แต่แต่
ต้องหันออกหน้าบ้านใช่ไหมคะ
ค่ะแต่ซิงค์นะคนทุกคนอย่าทำ
ค่ะ
อย่าทำแบบซิงค์แบบนี้แล้วให้มี หนุนขึ้นมา ถ้ามีคนยืมตังไปจะโกงหมด
อ๋อ หึ
โกงหมด
เหรอคะ
เพราะสมัยก่อนที่ไม่ได้รู้จักอาจารย์นะไม่รู้จักอาจารย์ สมัยนั้นแม่ยังอยู่
ค่ะ
ทำซิงค์ไว้แล้วหนุนขึ้นมา คนยืมตังไปไม่มีใครคืนสักคน
อ๋อทำแบบหนุนเป็นซิงค์ใช่ไหมคะ
ซิงค์แต่ว่ามีพื้นขึ้นมาข้างในอ่ะ
อืม
ยืมไปเป็นแสนๆไงก็ไม่ให้
โอ้โห
ญาติยังไงก็ไม่ให้
อันนี้เป็นความเรียกว่าต้องโปรดใช้วิจารณญาณเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราออกไปดูตรงหิ้งพระกันดีกว่า
ใช่ แต่อย่าทำนะอย่าอย่าทำ
ค่ะ อ่าแล้วก็ตรงนี้ที่หนูเดินเข้ามาอันนี้เรียกว่าไคลแม็กซ์ทำไมถึงให้เป็นจุดสุดท้ายที่จะให้คุณผู้ชมเห็นเพราะว่าสวยงามมากๆเลย
คือคืออาจารย์บอกว่าตีจู้
ค่ะ
ตีจู้
ตีจูเอียะค่ะ
ต้องมีต้องมีเพราะคนทุกคนต้องมีต้องไหว้คือไหว้ทุกวันไหว้ทุกวันเปลี่ยนน้ำทุกวันเพราะว่าเรายังกินทุกวันเลยเราคิดดูเนาะ
อือฮึ อืม
แล้วเรากินเราก็ต้องให้เขาถ้าเราให้เขาเขาก็ช่วยเหลือเราเนี่ยเปลี่ยนทุกวันเลยนะ
อืม ค่ะ
ส้มทุกวัน
ค่ะ
เราอย่าไปเสียดายตรงนี้แต่ถามว่าได้ไหมได้
อืม ค่ะ
ค่ะ
โอ้อันนี้ก็คือครบเลยตามแบบที่อาจารย์บอก
ครบ ค่ะ
นะคะ
ครบ
ท่านห้องนู้นจะเป็นห้องพระ
ห้องพระ
ใช่ไหมคะแล้วก็จะมีน้ำเต้าด้วย
ค่ะ ค่ะ
โอ้อันนี้
มีน้ำเต้าด้วยแต่อันนี้จะเป็นอันนี้คือเป็นฮวงจุ้ยโดยตรงแต่อันนู้นเป็นพระคือพระอะเรามีทุกบ้านมีพระอยู่แล้วแต่เพียงแต่หันถูกหรือหันผิด
ค่ะ อ๋อ
ใช่ป่ะ คือพระทุกองค์ต้องหันหน้าบ้าน
ค่ะ
ถึงจะถูกฮวงจุ้ย
อือฮึอันนี้ก็คือทำถูกหลักถูกต้องทั้งหมด
ค่ะ
แล้วบ้านนี้คุณแหมวก็ยืนยันเลยว่าไม่ได้รื้อไม่ทุบไม่ได้ย้ายเลย
ค่ะ
เสริมหมดเลย
เสริมหมดเลย
ก็คือแค่เติมเอาไม้มาแปะง่ายๆแล้วก็ในส่วนของไอ้ตัวที่เก็บกับกักเก็บเงินก็แค่เอาตู้มาตั้ง
อืมอืม ตู้มาตั้งเพราะที่แรกเก็บเงินไม่อยู่ก็เอาตู้มาตั้งก็คือจบ
ค่ะ แค่นั้นเอง
ค่ะ
นะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปพบกับอาจารย์โชคดีกันเลยดีกว่าแล้วให้อาจารย์สรุปค่ะว่าบ้านนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะไปพบกับอาจารย์กันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมเรามาพบกับอาจารย์โชคดีกันเลยค่ะอาจารย์ขาบ้านนี้ที่ดูนะคะบ้านคุณแมวเนี่ยจะเป็นเรียกว่าไม่การันตีว่าไม่รื้อไม่ทุบใช่ไหมคะ
ครับ ไม่รื้อไม่ทุบ ไม่รื้อไม่ทุบ
ค่ะ
แต่แค่เสริมเพิ่ม
เสริมเพิ่มค่ะ
แค่นั้นเอง
คือจริงๆแล้วเนี่ยการการรื้อทุบนี่อาจารย์ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าแล้วแต่อาจารย์แต่ละท่านนะแต่ครั้นี้ว่าถามถามว่ารื้อเนี่ยคุณได้ผลขนาดไหนถูกไหมแล้วก็การที่ไม่รื้อเนี่ยบางครั้งเราดูเอ๊ะอาจจะมีมันแปลกๆอาจจะไม่สวยอันนี้อาจจะจริงแต่ครั้นี้ว่าสวยหรือไม่สวยเหมือนกับถูกใจแต่ไม่ถูกต้องบางอย่างถูกต้องอาจจะไม่ถูกใจ
ค่ะ
ใช่ใช่
นะคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยศาสตร์คำว่าฮวงจุ้ยนี่คืออยู่ที่ความเชื่อนะครับไม่ใช่งมงายอาจารย์พยายามบอกหลายๆครั้งนะให้เชื่อแต่ไม่ให้งมงายคนไหนทำคนคนนั้นได้นะอาจารย์ว่าการทำแต่ละอย่างในเกี่ยวกับศาสตร์ฮวงจุ้ยเนี่ยอยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละบุคคลบางคนคุณเจออาจารย์ดีนะแต่คุณไม่มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขถามว่าคุณใช้ชีวิตเป็นยังไงก็เหมือนเดิม
ใช่ ใช่ คนลุก ใช่
ทำไมไม่ยอมลองเปลี่ยนดูล่ะถ้าเปลี่ยนถามว่าได้ใคร
ใช่ โอ้ยขนลุก
ได้คุณแต่ถ้าคุณไม่เปลี่ยนล่ะก็ได้คุณเช่นกันนะอาจารย์มีหน้าที่ชี้แนะให้คุณในสิ่งที่ดีให้คุณเท่านั้นเองอาจารย์ก็ยังย้ำนะครับให้เชื่อแต่ไม่ให้งมงายและที่สำคัญคืออาจารย์ไม่ลื้อแล้วก็ไม่ทุบนะครับ
ค่ะแล้วคุณแมวล่ะคะอยากจะพูดอะไรบ้างไหมคะสำหรับทุกวันนี้กับสิ่งดีๆที่ได้รับ
ค่ะ ก็ ค่ะถ้าคนที่ว่าคิดจะแก้ฮวงจุ้ยแก้เหอะ มันดีจริงๆค่ะ
อืมอันนี้ประสบกับตัวเองเลย
ประมาณกี่ปีได้รวมหัวท้ายละ
หัวท้ายตอนนี้ก็ได้ประมาณห้าปีได้ค่ะ
ห้าปี
ถือว่าเร็วมากนะคะห้าปีคือจาก
ห้าปี
แค่ปีแรกเราก็รู้แล้ว
ที่ ไม่มีอะไร
ค่ะ
คือจริงการแก้ตรงนี้ประมาณ สองอาทิตย์ก็เริ่มบังคับละแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็สองเดือนสามเดือนเป็นหกเดือนหนึ่งปีคือไปเรื่อย
ใช่ ใช่
ก็คือจะปรับมา
ใช่
ๆคือพอครบครบแค่สามปีแล้วกันนะอย่าบอกเกินห้าปีคือสามปีคือมันเต็มร้อยละ
เรื่อยๆอืม
โอ้โห ค่ะ
ทุกอย่างเลื่อนเลยคือไม่คืออาจารย์ยังย้ำอีกนิดนึงนะครับว่า
ค่ะลื่นจริงๆลื่น
ตรงนี้ได้ตลอด
ค่ะ
ค่ะ
ใช่
แก้ครั้งเดียวได้ทั้งชีวิต
ใช่
อื
ใช่ชั่วลูกชั่วหลานอะ
ม
ครับ
ใช่
ค่ะ
จริง
อ่ะวันนี้นะคะฮวงจุ้ยพลิกชีวิตนะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณแหม่วมากๆเลยนะคะที่เรียกว่ามาให้รายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตนะคะเรียกว่ามาบอกท่านอื่นๆค่ะวันนี้คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะสำหรับฮวงจุ้ยนะคะอยากจะดูกับอาจารย์โชคดีแซ่เฮียบก็สามารถติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้ได้ค่ะเราสามคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่
ๆขอบคุณอาจารย์ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ะ